เรื่องธรรมะ มันก็เป็นเรื่องของความเมตตา ผู้มีศีลธรรม นะ อ่าก็จะพูดถึงเรื่องความเมตตานะ อ่าความเมตตาในพื้นฐานของความกตัญญูนะอืม เห็นคนลำบากเห็นอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเออ เราเนี่ยเป็นพระภิกษุนะ ถึงเวลาช่วยคนได้ก็ต้องช่วยนะช่วยยอดโยมได้เนาะ อ่าอ่าบางทีเรามาเป็นภาระก็มีนะภาระของญาติโยมเนาะ เออ แต่เวลาเราตอบแทนญาติโยมถึงเวลาช่วยพระก็ช่วยงั้นจะรีบมีคำว่าคุณพระช่วยนะ จริงไหม ก็มีมานานแล้วนะคำว่าคุณพระช่วยนะแสดงว่าพระก็ช่วยโยมมานานแล้วล่ะ นะถึงจะมีคำโบราณบอก คุณพระช่วยนะ เออนะเพราะฉะนั้นคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เห็นไหม อ่าพระสงฆ์ก็มีคุณนะอเนกอนันต์เหมือนกันนะ โยมก็เหมือนกันถ้าทำความดีนะ อ่าพระเจ้าพระสงฆ์ก็แสดงความมีน้ำใจเนาะเออมันสมควรนะเพราะใจที่มีคุณธรรมจริงๆเห็นความลำบาก ของคนอื่นย่อมยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเพื่อการเป็นแสดงน้ำใจเนาะอืม นะ เพราะฉะนั้น ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเห็นไหม เออนะ อ่า เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เพื่อจะทำให้ศีลธรรมนะ อ่านี่เห็นไหมน้อมนำเอาพระธรรมคำสอน นะ ตอนแรกขั้นต้นก็ต้องทำความดีก่อน นะ เพื่อให้มีความดีไปต่อสู้กับความไม่ดีในจิตในใจเห็นไหม เออศีลก็แปลว่าข้อห้ามนะข้อห้าม อ่าอ่าไม่ให้เราไปทำสิ่งที่ห้ามไว้ศีลห้าก็ห้ามห้าข้อศีลแปดก็ห้ามห้าข้อศีลสิบก็ห้ามห้าข้อศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ห้ามห้าข้อ นะเพราะฉะนั้นอ่า อ่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะก็ห้ามนะศีลสามร้อยสิบเอ็ดของภิกษุณีก็ห้ามอ่าเป็นข้อห้าม ว่าไม่พึงกระทำไม่นะ เพราะฉะนั้น ผู้ปฏิบัติธรรมย่อมนำเอาศีลมาก่อนเนาะเมื่อมีศีลก็จะมีธรรมะนะเออ เพราะฉะนั้น แต่ทางปรมัตถธรรมแล้วถ้าจิตที่เป็นน่ะเป็นมโนกรรมจิตที่เป็นสมาธิเท่านั้นแหละถึงจะมีศีลอธิศีล เนาะ ยกเว้น ปุถุชนถึงปิดนรกไม่ได้ เพราะศีลไม่เข้าถึงใจใจไม่เป็นศีล อธิจิตอธิศีลอธิปัญญา จนไปถึงขั้นสูงสุดคือศีลสมาธิปัญญา นะ นี่เขาเรียกทางปรมัตถธรรมนะ เเพราะฉะนั้น กรรมเห็นไหมกรรมดีกรรมะกันมะแปลว่าการกระทำนะ เออทำดีเนี่ยเหตุดีผลย่อมดีเนาะเออนะเพราะฉะนั้นธรรมะท่านสอนตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและบั้นปลาย เห็นไหม เออ อ่าตอนแรกก็ให้คิดดีก่อนนะคิดที่เป็นกุศลเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น นะเออแต่ถ้าเป็นปรมัตถธรรมสัมมาทิฏฐิจะเกิดขึ้นได้ก็คือพระอริยเจ้าระดับพระโสดาบัน เรียกว่า อธิศีลในนะเป็นศีลจริงๆจิตที่เป็นศีลนะ อ่าเห็นไหม อ่าศีลที่เป็นอัตโนมัตินั่นเองเนาะเพราะฉะนั้น อ่า อ่าสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนิพพุติงยันติตัสมาสีหลังวิโสทะเยเห็นไหม ศีลนำไปสู่ความสุข ศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ศีลนำไปสู่นิพพานเห็นไหมเพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็ต้องพากันรักษาศีลนะศีลห้า ศีลห้าของเราเนี่ยนะ อ่าอ่าย่อลงมาก็คือใจ เนาะ อ่าใจที่ละเว้นจากความไม่ดี